อ่ะสวัสดีครับพี่น้องมวลชีวิตคนไตต่างแดนนะคะวันนี้มนก็จะแกงเห็ด แล้วก็มีละอาใบชูเนี่ยฮะก็มีลูกต่อค่ะอ่ะถ่ายรูปกันกำลังเหลือชุดต้องเหลือเออเออได้นะคะลูกต่อนะฮะก็มนก็จะใส่ไม่ค้ามใส่ผักอ่าใบชูค่ะ
มักอย่างนี้
อืม
เนี่ยมัก
ในที่นี้เราก็เอา
เอ๊ะจงเอาไว้
ใส่แล้วเนี่ย
ตรง
อืมนี่มนก็จะเอานี่ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ
แบบนี้
อืมไอ้ดึงมาอากาศละอากาศเดินเติมมาเนี่ยจะได้เลือกต่อข้างบนว่างกับคุณนะชุดหลังเราเอาหนังต่างต่างนั่งนั่งนะเออเดี๋ยวเลือกต่อก็ไม่ตึกใจป่านะเนี่ยฮะตัวต่อจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นต่อก็จะไหนในบนห้องต่อก็จะนี่เนาะ
แม่งเหลืองเนี่ยมีเหลืองด้วยมันมีหลายเมียวด้วย
แม่เหลืองเหนียวสว่าง
ตัวต่อค่ะ กึดก้องก็ไม่ป่าอะไรวะก็ต้องไปเออเก๋ได้ค่ะนี่นะฮะแน่ๆคือแบบกินได้เลยฮะถูกอ่ะอร่อยมันมันฮะเหมือนเหมือนรสโดดอ่ะมันก็จะหอมหอมใส่เห็ดลงไปนะครับเนี่ยใส่ผักอืมหอมพร้าเลยปิดไว้สักพักนะครับจะช่วยกันได้เช็ดได้กินได้ลองกินได้เลยว่ามันได้เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องที่นี้หลังจากอ่าหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับมันก็จะใส่เครื่องปรุงมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับแป๊บนึง นะฮะ ก็จะใส่ <coughs> นางมะขาม นางมะขามป้อมด้วยนะครับ นิดนึง ก็ได้ขูดเอาเปลือกเก๋มันออกก่อนนะ หลังจากนั้นมนก็จะขุด อันนี้ใส่ใส่ได้เลย เอาช้อนขุดนะครับ หนังไม่มะขามป้อมนะครับย่ำกิน ย่ำกินก็ได้นะ อืม เดี๋ยวมนจะทำให้ดู เพราะว่าบางที่ไปในป่าแล้วมันไม่มีอะไรกินอ่ะ <coughs> แล้วก็เอาถั่วเน่าเอาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไป ไปเจอต้นไม้คามนะ ก็ไปขุดๆแล้วก็ยำกินได้เลยค่ะ หรือว่ามะขามซ่าอะไรเงี้ย อันนี้มัน มันแห้งนิดหน่อยแล้วมันไม่ค่อยดีนะครับมันก็จะเอานิดเดียว อันนี้จะใส่ ลูกต่อนะครับ เอาเครื่องปรุงมาเลยมีขมิ้นแล้วก็มี ชูรสมีเกลือ ฉันนี่ <coughs> ผักผักหมี่ หลังจากนั้นมนก็จะปั้นเอาน้ำออก แล้วก็จะใส่ ใบชูค่ะ แล้วก็ช่วง ลูกหนึ่ง จากนั้นก็ใส่ชูรสลงไปในนี้นิดนึงฮะ ก็จะมีเกลือ ก็จะมีขมิ้นนะครับ นี่บรรยากาศในยามเช้านะครับ แล้วก็ <coughs> ยังเปรี้ยวลูกใหญ่แล้วเนี่ย ลูกเล็กมีกะ เอามาลูกเล็กเลย น้ำไปเล็กคู่ อันนี้ใส่มะเขือมะเขือเทศลงไปค่ะ ถั่วเน่ามีน้ำคงน้ำพริกยังไม่หิบกันล่างหนานั่นก็ขนถั่วเน่ามากกว่านะ ก็มันก็เก็บทีเดียวอะ เดี๋ยวเอาหางมาสาวอย่างละที่ตำเอาถั่วเน่าฮะ นี่ แล้วก็ขยำมันไหนก่อนนะครับ เช้าอ่ะยิ้มคิม นะครับพี่น้องที่นี่ก็ เอาต่อใส่ลงไปเลยครับ นี่ เอาหม้อเอาหม้อกระทางตั้ง อย่างนี้เราก็เอาไปคั่ว เอาไปคั่วสุกเราก็กินได้เลยครับ นี่ครับพี่น้องนี่ก็ใส่ลงไปเลยครับ น้องเขาหัวเลยอันนี้นะ อืมที่นี่ก็เริ่มจะสุกแล้วครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ มาครับพี่น้องนี่ สุกแล้วครับ กินกับข้าวสวย อ่ะ น้ำเอ๋วนะ ข้าวอ่ะ น้องเอ๋ไม่บอก น้ำหู อืมช้างเลย นี่แกงผักใส่เห็ดนะครับ อันนั้นน่างงเลยจะดอก ของหวน หืม ไปหู้
อืม
ทำอะไรไม่รู้สักอย่างนะ เอาหุงข้าวน้ำน้อยนิดนึงระวัง เราไม่รู้อ่ะ เพราะว่ามันมันมีแม่นะ มันก็ต้องถอน กินกันเดียวนิดนึงกินไม่ได้ อันนู้น มันจิ้ม ต่อ มันจิ้มนะ เออพอดียัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องนะลืม กินข้าวย่างเช้าครับ อืม อืม ต่อไม่จะออกมันมัน หอมหอม มันจะทำอะไรทำขี้มันเปล่าไม่รู้นะครับ นั่นคือเห็ดมากินดูนะ <coughs> แกงเห็ด ใส่ผักใส่ถั่วเน่าครับ อืม อืม หากินยากนิดนึงครับ พี่ชายไปเอามา <coughs> โอเคครับพี่น้องเนาะ <coughs> มันชื่อคนได้หลังแดงก็ได้ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะกินต่อเพราะว่าตอนนี้คลิปมันยาวแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ถ่ายทำตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เพราะว่าตอนนี้สิบสองนาทีจะสิบสามนาทีแล้วครับ ก็รู้จักรสชาติเราก็รู้จักการเป็นการทำยังไงกินยังไงต่อบ้านเรากินยังไง ก็รู้แล้วนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์เราสองคนพี่น้องเลยครับสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ